เจริญสุขเจริญธรรม ผู้สนใจในการฟังธรรมทั้งหลาย วันนี้ก็จะปรารภถึงเรื่องธรรม อันทำบุคคลให้แตกต่าง ธรรมอันยังบุคคลให้เป็นผู้ที่ก้าวออกจากทุกข์ทั้งปวงได้ เพราะโลกนี้ไม่มีอะไรเลยที่จะไม่เป็นคุณ ไม่มีอะไรเลยที่จะไม่เป็นโทษ เพราะฉะนั้นบัณฑิตทั้งหลาย ผู้อาศัยโลกนี้อย่างไม่ประมาท ก็จะเป็นผู้ที่มาอาศัยโลกนี้สร้างคุณให้กับตนเอง ยิ่งมีปัญญา มันก็ยิ่งเห็นคุณที่ได้คุณจากสิ่งทั้งหลายทั้งปวง ที่ได้คุณจากโลกนี้โดยฝ่ายเดียว แต่โลกนี้มันเป็นของคู่ มันจึงเป็นวัฏฏะ เป็นพลังงานวนเวียนอยู่ เป็นพลังงานที่คู่กับโลก แต่ถ้าเราอาศัยโลกที่เป็นของคู่กันนั้นนะ มารวมให้เป็นหนึ่ง เป็นอย่างเดียว อารมณ์ก็จะไม่ผันผวน เพราะอารมณ์ที่เป็นหนึ่งเดียวนั้น เป็นอารมณ์ที่ก้าวข้ามความสงสัย ก้าวข้ามวิจิกิจฉา ก้าวข้ามความเป็นสอง คำตัดของพระบรมศาสดานั้นที่ว่าเป็นหนึ่งเป็นหนึ่งนั้น ก็คืออารมณ์ไม่สับสายไปตามโลก อาศัยสติระลึกรู้ปัญญารอบรู้โลก อย่างถ่องแท้อย่างชัดเจนแล้ว จิตที่มีสมาธิเป็นหนึ่ง ก็คือจิตที่ไม่หลงมายาโลกที่เป็นของคู่ กลางคืนก็คู่กลางวัน มันเป็นอย่างนี้มานานแล้ว เย็น คู่กับร้อน มันเป็นของคู่กัน โลกนี้ จึงมีของคู่เป็นเครื่องอยู่โดยปกติ ไม่ว่าหญิงคู่กับชาย ไม่ว่าชายคู่กับหญิง ไม่ว่าชอบคู่กับชัง เสียใจดีใจเป็นของคู่กัน อันนั้นจึงเป็น สิ่งที่ สัตว์ทั้งหลาย เสพติดมาช้านาน ไม่รู้กี่ภพกี่ชาติเพราะมันเป็นของคู่กัน พระบรมศาสดาองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ใช้ปัญญาญาณ ใช้ปัญญาแล้วก็ใช้ญาณ ญาณคือความรู้ ปัญญาก็คือความรอบรู้ เมื่อความรู้และความรอบรู้ อาศัยสมาหิโตคือสมาธิ ที่มั่นคง จึงไม่สำละสายหรือ ไม่ทุรนทุรายไปตามอารมณ์นั้นๆ เช่น เรามีความเกิด เป็นธรรมดา เรามีความแก่เป็นธรรมดา มีความเจ็บเป็นธรรมดา มีความพลัดพรากจากของรักของชอบใจเป็นธรรมดา ไอ้ธรรมดาที่ว่านี้ ก็คือ ใช้ปัญญา ใช้ปัญญายอมรับ ใช้ปัญญาระลึกเห็นความจริง ไม่เคยเป็นสองก็คือ มันเป็นอันเดียวกัน นะแต่มายามันเป็นสองแต่ความจริงเป็นหนึ่งเดียว คือเกิดกับตาย มันอันเดียวกันแต่คนละมายา รักกับชังเป็นอันเดียวกันแต่คนละมายา เจอกับจากเป็นอันเดียวกันแต่คนละมายา เมื่อเราเกิด มันก็มีตายเป็นธรรมชาติเป็นธรรมชาติเป็นธรรมดา แต่ผู้มีปัญญาน้อมระลึกเห็น นะ ผู้ที่มีจิตใจเด็ดเดี่ยวผู้ที่มีจิตใจ แกร่งกล้านะ ก็จะอาศัยมายานี่แหละ นะ เป็นเครื่อง นำพา ไปสู่ความเป็นหนึ่งเดียว เหมือนกับรอยเท้าหรือนิมิตเครื่องหมายใดๆอย่างเช่น รอยนี้ เช่นรอยเท้าสัตว์ มันเดินไปเดินไปเราไม่เห็นตัวเราเห็นแต่รอย แต่รอยนั่นแหละ จะนำ ผู้ติดตามไปถึงตัวสัตว์ เดินตามไปตามไป ก็จะถึง หนึ่งเดียว ก็คือตัวสัตว์ที่เป็นผู้ประทับรอย ชีวิตของเราก็เช่นกัน ถ้าเรา ตามรอย ความเสียใจ ตามไปตามไปก็จะเห็นว่า มันเกิดมาจากความถูกใจ ตามความถูกใจไปมันก็จะเห็นความเสียใจ มันอยู่อันเดียวกันแต่มันคนละมายา เพราะฉะนั้นการอาศัยโลกนี้สร้างปัญญานั้น มันก็ต้องใช้สมาธิ คือความหนักแน่น ความมั่นคง ฝึกจนเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดา ไม่วิตกกังวลนะ ไม่ เล่าร้อนไม่ปฏิสารใดๆก็เพราะปัญญามันรู้ แจ้งเห็นชัดรอบรู้ในกองสังขาร กองรูปที่สุดของรูปคืออะไร กองนามที่สุดของนามคืออะไร ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเป็นอยู่แล้วก็เรียนรู้อยู่นี้ เพื่อเป็นอุปกรณ์ ที่จะสอนนะ ที่จะเอามาเป็นเครื่อง นิมิต เป็นเครื่องนำไปสู่ความจริง เมื่อบุคคลได้ฝึกอยู่บ่อยๆจึงถอนความพอใจและความไม่พอใจ ใน สิ่งนั้นออกก็เพราะ ของมันเป็นอยู่อย่างนี้ เราจะพอใจไม่พอใจมันก็เป็นอยู่อย่างนี้ เรียกว่าตถตา มันเป็นเช่นนั้นเอง เพราะนั้นร่างกายสังขาร มัน เป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้ รู้แล้วให้เกิดความเบื่อหน่ายเรียกว่านิพพิทา นิพพิทาญาณนั้น จริงๆแล้ว มันลึกกว่าคำว่าเบื่อหน่าย มันจะเห็นแล้วมันจะเข้าใจมันจะถอนความยินดียินร้าย ออกมา มันเหมือนกับ เราเดินทางไปถึงทางตัน มันก็จะถอยออกมา นะ ถอยออกมาแล้วจึงจะไปต่อได้ พระอริยเจ้าทั้งหลาย ท่านจึงมอง เห็นความเกิดความแก่ความเจ็บความตายนั้นเป็นเครื่องหมายเป็นนิมิต ที่จะนำไปสู่ ความไม่เกิดไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตาย เห็นความเกิดแก่เจ็บตายนั้นเป็นธรรมชาติ เป็นธรรมดา มันเป็นของคู่กับโลก แต่ถ้าอาศัยความเกิดความแก่ความเจ็บความตายนั้น เอามาน้อมไปดู ปัญญา ให้มันรอบรู้ในการเกิด รอบรู้ในการแก่ รอบรู้ในการ เจ็บ รอบรู้ในการตาย มันก็จะได้เพชรเจรไนออกมาจากจิต ที่รอบคอบจากจิตที่รอบรู้ จากจิตที่ตื่นออกมาจากความหลับไหล ในสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเหล่านั้น เพราะอะไร เพราะเห็นที่สุดของที่สุดแล้ว มันจึงจะมีอุเบกขาญาณก็คือมีญาณ ไปวางความหลง ไปวางความโลภไปวางความโกรธ ไปวาง สิ่งที่มัน อยู่กับสิ่งนั้นเขาเรียกว่าความเสพติดนั่นนะคือมันติดจนเป็นนิสังสยังโส เมื่อเราถอดถอนความเห็นผิดเหล่านั้นอีก ออกมาได้มันก็จะเกิดสัมมาทิฏฐิ เมื่อสัมมาทิฏฐิเมื่อเราคิดถูกต้อง มันก็จะก้าวออกมาจากความเห็นผิด เหมือนเราเปิดไฟในที่มืด ความสว่างมันก็กำจัด ความมืดไป นะ พอปิดมันก็มืดพอเปิดมันก็สว่าง อันนี้คือโลก มืดกับสว่างของคู่กัน แต่พระบรมศาสดาพระอริยสาวก ผู้ มีความเพียรบำเพ็ญอยู่เสมอมีสมาธิมั่นคง จึง ยอมรับโลก ว่ามันเป็นของมันอย่างนี้ แล้วก็ยกถอน ความพอใจไม่พอใจในความมืดความสว่าง เปิดมันสว่างปิดมันก็มืดนะถอน ความพอใจและไม่พอใจออกจากความมืดความสว่าง วางมืดและสว่างลงที่ก็เป็นหนึ่งเดียว ไม่ต้องมืดไม่ต้องสว่าง มีแต่รู้วางว่างเบาเย็นสบาย สังขารร่างกายเหล่านี้ก็เช่นกัน เรากินยา ทานอาหารทานยา ไปตามหน้าที่ แต่เราอาศัย ช่วงชีวิต อันน้อยนิดที่เหลืออยู่ อาศัยตรงนั้นแหละนะ ทำให้เกิดปัญญาทำให้เกิดญาณ เพื่อจะรู้ แล้วก็จะวางสังขาร จะวาง อารมณ์ที่หมกมุ่นมัวเมามัทมินมัทโนเสพในสังขารร่างกายนี้ออกได้ ยิ่งฝึกยิ่งเห็น มันก็จะยิ่งเข้าใจ เข้าถึง วิชาคือความรู้ จรณะคือตัวปฏิบัติสัมปันโนคือผล เมื่อวิชาจรณะสัมปันโนเป็นหนึ่งเดียวกันนะ เราก็จะเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ตามรอยยุคลบาทขององค์พระศาสดา ก็อาศัยเหมือน พระเจ้าสุทโธทนะ ปฏิเสธโลก เพราะมัวเมาในยศ ในตำแหน่ง ในลาภในสรรเสริญ ที่เขาจะยกย่องเชิดชู นะ ก็เพลินอยู่นะแต่ปรารถนาจะให้ โอรสนั้น เป็นเหมือนตน ที่มีเกียรติมีศักดิ์ศรีในสังคม มีหน้าเชิดหน้าชูตาในสังคม แต่ลูก กับ มองเห็นสิ่งเหล่านั้นเป็นภัย ที่จะนำความทุกข์ ความเล่าร้อน ความวิปฏิสารมาเกิดขึ้นในจิตในใจ ก็จึงได้ออก ผนวด ออก บำเพ็ญเพียร จนรู้เห็นตามความเป็นจริง จึงเห็นความจริงอันประเสริฐจึงมาประกาศธรรม เมื่อประกาศธรรมพ่อก็ยิ่ง สิ้นหวังหมดหวัง ที่จะให้ลูกเป็นอย่างที่ตนเองคิด ชีวิตที่เหลืออยู่ก็เลยเหมือนกับ ผิดหวังลึกๆนะพอลูกไม่ได้ดังใจ ก็ผิดหวังลึกๆนะ แต่จนถึงเสี้ยววินาทีสุดท้ายของชีวิต ที่ยังอาศัยสรีรังอันว่าสรีระนี้ พอป่วยพออาพาธหนักๆ ก็ไปไม่ได้ พอไปไหนมาไหนไม่ได้ไม่คล่องตัว ความหลงมันก็ยังมีนะแต่พอมันไปไม่คล่องตัว พระบรมศาสดาเสด็จไป ใจก็อยากจะหนีให้ไปพ้นคือไม่อยากอยู่ไม่อยากเห็นหน้าเพราะเป็นบุคคลที่ ภาษาบ้านเราก็คือไม่ได้ดังใจ แต่ก็หนีไม่พ้น พระบรมศาสดาด้วยความกตัญญู ก็ต้องอาศัยช่วงที่เสี้ยววินาทีสุดท้ายนั่นแหละไปโปรด พุทธบิดา ให้เห็น เสด็จพ่อ นะ ถ้าหากร่างกายนี้เป็นของเสด็จพ่อ มันก็ต้องเชื่อฟังเสด็จพ่อสินะถามพ่อนะ บอกพ่อ บอกให้ลุกมันก็ไม่ลุก มันไม่มีอำนาจที่จะไปสั่งให้มันลุก อยากให้มันเป็นอย่างนั้นอยากจะหนีไป จิตมันไปแต่กายมันไปไม่ได้เพราะมันยิ่งแก่ยิ่งไม่เหมือนเรานะ ไม่อยู่ในอำนาจของเรามันอยากเจ็บมันก็เจ็บมันอยากป่วยมันก็ป่วยมันอยากเป็นอะไรมันก็เป็นเพราะมันเป็นธรรมชาติของมัน เมื่อ พระเจ้าสุทโธทนะฟังแล้ว มันก็จริง เราอยากจะไปให้พ้นเราก็ไปไม่ได้สังขารนี้มันไม่ฟังเรา มันไม่เป็นเหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนบอกลุกมันก็ลุกบอกเดินมันก็เดินบอก ไปไหนมันก็คล่องตัวหมด แต่พอความชราค่ำค่าอาพาธ เข้ามาสู่สังขารนี้ สังขารนี้ไม่เหมือนเราสักอย่าง ไม่ได้ดังใจเราสักอย่าง เห็นสังขารนี้ เป็นของไม่เที่ยงรู้ตั้งแต่อดีตที่มันเคยมัวเมาลุ่มหลงมาเคยยิ่งใหญ่อหังการมากมังการมีคนเคารพนอบน้อมมีคน เยอะแยะทำให้หลงแล้วหลงอีกซ้ำซ้อนและซ้ำซ้อนอีกแต่บัดนี้ แค่จะลุก ออกจากที่บรรทม จาก ลูกที่เราไม่เป็นที่ปลื้ม มันก็ทำไม่ได้ แต่ลูกเราพูดความจริง เมื่อพระองค์ยอมรับความจริงแล้วก็น้อมจิตไปตาม ถอนความเป็นเรา เป็นตัวเป็นตนของเราออกมาจากรูปเสีย เห็นไหม ถอนความเป็นเราออกมาจากรูปที่ไม่ได้ดังใจ ญาณญาณังญาณที่ ยังไม่เกิดก็เกิดพอเกิดขึ้นแล้วก็สว่างไสวในพระหฤทัยของพระองค์ เมื่อพระองค์เห็นรูป สังขารร่างกายเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่เป็นเรา เมื่อพระองค์เห็นตามความเป็นจริงนั้นจึงเกิดสัมมาทิฏฐิ สัพเพสังขารา อนิจจาติยถาปัญญายปัสสติ เห็นอย่างนั้น จึงเกิด ปัญญาอันประเสริฐนั่นคือ อาศัย ความทุรกันดารในสังขาร นะเพื่อที่จะเข้าใจสังขาร และก็ปลงวางสังขารให้เป็นที่สุดได้จึงเกิดอุเบกขาแล้วแลอยู่ก็คือ วางมัน ไม่ถืออารมณ์ที่เกิดขึ้นจากสังขารร่างกายนั้นเป็นเราเป็นตัวเป็นตนของเราเมื่อวางมันก็ว่าง เมื่อว่างมันก็เบาเย็นสบาย จิตจึงไม่ป่วย กายมันมีสิทธิ์ป่วยแต่จิตที่เราฝึกดีแล้วจะไม่ป่วย ดังที่พระองค์ว่า จิตตาทันตาสุขาวหัง จิตที่ฝึกดีแล้วนำสุขมาให้ สุขที่เกิดจากการไม่อิงสังขารร่างกายอิงความพอใจและไม่พอใจ ไม่มี มีแต่ความรู้วางว่างเย็นสบาย สุขที่จากการใช้อุเบกขาญาณ วางโลกสังขารคือโลกสังขารคืออาพาธสังขารคือความเจ็บป่วยทั้งหลาย วางว่างเบาเย็นสบายจิตที่มีพลังตรงนี้ มันก็จะ ช่วยสร้าง ยาพิเศษ เขาเรียกว่าปิติ ปิติคือความอิ่มใจมันจะลุกขนลุกขนพองสารที่เกิดมาจากขนลุกขนพองนั่นแหละคือยาพิเศษ คือเป็นยาพิเศษ มันเกิดจากการได้ฝึกจิตการได้ฝึกบ่มกายบ่มใจตนเองให้เป็นหนึ่งเดียวกัน เห็นกายนี้ที่ อาพาธ เห็นกายนี้ที่สุขสบาย ถ้าย้อนรวมเป็นอากาลิโกเป็นหนึ่งเดียวแล้วมันอันเดียวกันเซมเซม เราก็จะ เข้าใจ มายาที่มันแสดงต่างกันต่างเวลานั้นทำให้เราเพลิดเพลินมัวเมาลุ่มหลงจนลืมไปว่าที่สุดที่สุดของมันก็เป็นเช่นนี้เอง เพราะฉะนั้น ใครที่มีบุญนะก็จะอาศัยสังขารร่างกายเหมือนพระเจ้าสุทโธทนะนั่นแหละอาศัยสิ่งที่คุ้นเคยสิ่งที่เสพมาตั้งแต่เล็กจนโตจนอาพาธเนี่ยเป็นอุปกรณ์เป็น เครื่องมือในการไข เข้าไปหาความจริงอันประเสริฐที่มีอยู่ในจิตในใจของเราที่มีอยู่ในการบำเพ็ญเพียรของเราเพราะฉะนั้น ก็ ขอให้ท่านทั้งหลาย ผู้ที่มีโอกาสนะ มีโอกาสอาพาธจะได้ดูมีเวลาอยู่กับตัวเองมากขึ้นอยู่กับสิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่เป็นสัจธรรมมากขึ้น ถ้าเราไม่แก่ไม่เจ็บ ไม่ตายหรือเราไม่ป่วย โอกาสจะได้พักนะเพราะกิเลสตัณหา มันใช้เรา จนลืมไปว่าเราต้องแก่ต้องเจ็บต้องตาย แต่ความอยากความทะยานอยากของกิเลสตัณหานั้นมันมีแต่บีบคั้นให้เรา สนองมันทำตามอำเภอใจมัน จนไม่มีโอกาสได้ดูแลตัวเองไม่มีโอกาสได้เข้าถึงความจริงที่เกิดขึ้นในตัวเองเพราะฉะนั้น เราต้องเอาความเกิดความแก่ความเจ็บความตายเอาความเจ็บป่วยนั่นแหละเป็นดอกไม้ของพระอริยะได้พิจารณาสังขารสัพเพสังขารา สัพเพสังขาราสังขารทั้งหลายทั้งปวงตั้งแต่เล็ก แก่หนุ่มสาวมันก็ที่สุดของมันก็คือต้อง ชุดโทอเปตวิญญาณโน เราจะตายก่อนตาย คือปล่อยให้สังขารร่างกายมันตายไปตามกาลเวลาของมัน แต่จิตที่ฝึกดีแล้วจึงปรงวางสังขารร่างกาย ฝึกจิตให้เป็นอริยชน ให้เป็นบุคคลพิเศษ สำหรับตัวเราเอง เพราะฉะนั้นปัจจตังเวทิตโพวินยูหิติ ผู้รู้วิเศษพิเศษ ที่เกิดขึ้นในจิตในใจนั้นเป็นเรื่องเฉพาะตัว เพราะฉะนั้นฝึกอาศัยตนฝึกตนเพื่อจะให้พ้นจากตน ฝึก ตน รู้ตนเพื่อจะให้พ้นจากตนถอนความพอใจและไม่พอใจออกจากตนเสีย เราก็จะเห็นตนที่แท้จริงคือสัจธรรม เพราะฉะนั้นในวันนี้ก็ขออนุโมทนา กับ <coughs> ลูกหลาน นะ ที่ได้ยินได้ฟังแล้วก็น้อมเข้าไปสู่จิตสู่ใจนะเพื่อจะให้ ยาอันวิเศษที่จะเกิดขึ้นจากปิติ จากความอิ่มอกอิ่มใจจากสัจจะที่เราฝึกนั้นยาวิเศษจะเกิดขึ้น จากสิ่งทั้งหลายทั้งปวงจากมโนทวารของเรา เขาเรียกว่าธรรมโอสถ มันจะเกิดขึ้นก็ขอความสำเร็จนั้นจงมีแก่ ลูกหลานที่ตั้งจิตตั้งใจด้วยกันทุกรูปทุกนาม ทุกตัวตนทุกคนทุกท่านเทอญ